ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะทำการรีวิวลำโพง2ตัวกัน โดยผมจะรีวิวลำโพงตัวนี้ครับงาน DIY ที่ผมประกอบขึ้นเองด้วยงบประมาณ 3,000 กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ 3,000 กว่าบาทนี่ตัวนี้ กับงานเทพครับ JBL ตัวนู้นด้วยงบประมาณถ้ามือหนึ่งก็ประมาณ 12,000 บาทครับตัวนู้นนู่น JBL 12,000 งาน DIY ประกอบเอง 3,000 กว่าบาทนี่ ส่วนตัวล่างไม่สนไม่รีวิวครับขี้เกียจ ตัวล่างนี่ก็สูสีสเปคพอๆกับตัวนี้ครับแต่ว่าตัวล่างนี้ลำโพงจะแค่มีแค่4ดอกผมไม่รีวิวตัวล่างนะรีวิวตัวนี้กับตัวนี้ก่อน โดยจะให้เทียบกัน โดยเทียบกันแบบว่าเปิดเบาๆกันก่อนหลายคนชอบมาบอกว่าเฮ้ยงานแบรนด์ก็งานแหละ งานแบรนด์กระจอกงอกง่อยจะมาสู้อะไรกับงาน DIY ที่เราสามารถเลือกลำโพงเองได้ <laughs> พวกคุณจะไปรู้อะไรงานแบรนด์นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่างานแบรนด์กับงาน DIY อะไรมันจะดีกว่ากันครับโดยเปรียบเทียบกันครับตัวนี้ งาน DIY สเปคของมันอยู่ที่200 วัตต์เลยนะแต่ว่า200 วัตต์อาจจะเป็น200 วัตต์มโนนะครับสเปคของบอร์ดของมันน่ะคือ200 วัตต์แต่เอาจริงๆอ่ะ ไม่ถึงหรอกผมว่าน่าจะได้สัก100 120 วัตต์น่าจะได้อยู่นะ ประมาณ100 วัตต์แล้วกันอ่ะไม่ขี้เลส่วนตู้นู้น JBL Party Box 100ครับ ตัวนั้นสเปค เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาว่าผมมั่วหาข้อมูลแป๊บ โอเคครับไม่อยากมั่วข้อมูลครับก็เลยไป search หาข้อมูลครับตัวนู้นครับ JBL Party Box 100ตัวนั้นสเปคจะอยู่ที่160 วัตต์นะครับนู่น160 วัตต์ส่วนตัวนี้ ก็เอาจริงๆมันก็สเปคก็สูงอะแต่ผมไม่มีเครื่องมือวัดไง มันต้องมีเครื่องมือวัดแต่ถ้าเทียบผมก็ น่าจะพอได้อยู่นะ100 วัตต์ขึ้นอ่ะเกิน100 วัตต์อยู่แล้วแหละเพราะว่าแบตผมอัดไปก้อนใหญ่มากแล้วก็ผมปรับไฟเลี้ยงไปที่20 โวลต์ และลำโพงมันโหลด2โอห์มไงพอลำโพงโหลด2โอห์มอะวัตต์มันก็เลยจะเพิ่มขึ้น ผมก็ว่าไม่ขี้เหร่ก็120 วัตต์สูสีกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองเสียงให้ดูแล้วกันครับว่าตู้2ตู้นี้ ตู้ไหน เสียงที่จะนุ่มลึกดังดีกว่า ด้วยหูผมเองแต่ผมจะไม่เปิดดังมากนะครับเพราะว่าเกรงใจข้างบ้านเขาครับแค่นี้ก็บันเทิงมามากแล้วแค่นี้ข้างบ้านก็น่าจะนินทาผมยับแล้วครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะทดสอบกัน สองตู้นี้ก็พอส่วนตู้นี้ไว้ทีหลังเนาะไว้ทีหลังเดี๋ยวค่อยเทสตู้นี้มันสเปคคล้ายๆกัน ดอกทรงเดียวกันแต่ว่ามันเป็นตู้แนวตั้งและแอมคนละตัวโอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันที่ตู้นี้กันก่อน ตู้ของ ตัวนี้โอ้โห อึ้งละดิเสียงตัวนี้ TB21 นะครับ แอม TB21 ผมปรับให้เบสมันหนักๆเลย นี่ ถ้าเราไม่หมุนอะไรเลยเราไม่ปรับเบสไม่อะไรเสียงมันจะออกแต่เสียงกลางประมาณนี้ ให้ฟังประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยฟังตัวนู้น ตัวนี้จะได้เปรียบเรื่องปรับ volume ได้ มี volume ให้ปรับอยู่5ตัวนี่5ตัว ส่วนตัวนู้น ไม่มีอะไรเลยมี bass boost อย่างเดียว มี bass boost อย่างเดียว โอเคเราฟังตู้นี้ก่อน ไงอัดเบส เป็นไงเป็นไง ต่อไป JBL JBL วะครับ อ้าวไม่ดังครับ JBL ดู JBL นี่เบสระดับหนึ่ง เบสระดับสอง เบสออฟ <laughs> พอแล้วครับ เอาจริงๆนะ เอาหูผมเทียบกันจริงๆ ตัวนี้ ได้เบสนุ่มๆครับ ในกรณีเปิดเบาๆ เบสจะนุ่มกว่า ตัวนี้นะครับ งาน DIY เบสจะนุ่มกว่า กรณีที่เปิดเบาครับ แต่ถ้าจากสายลั่นสายปาร์ตี้ ผมแนะนำตัวนี้ครับ ดังดีกว่าเยอะครับ ตัวเนี้ยอัดแล้วลั่นมาก อัดแล้วดังมากครับ เนี่ย JBL ครับ อันนี้หูผมอย่างเดียวเลย JBL ถ้าเอาไปเปิดกลางแจ้งอ่ะ ผมลองเปิดมาแล้วครับ JBL กินขาดนะครับ ผมบอกให้ถ้าเปิดกลางแจ้ง JBL กินขาด แต่ว่าถ้าเปิดในบ้าน เปิดเบาๆ ฟังเพราะๆ ตัวนี้เสียงใช้ได้เลย เพราะว่าที่มันใช้ได้ เพราะว่าลำโพงมัน 5 ตัวครับ 1 2 3 4 5 มันจะได้เสียงแหลมที่ละเอียด แหลมที่ละเอียดครับ แล้วก็กลางที่พอใช้ได้ แล้วก็เบสที่นุ่มๆ สไตล์ของมันกับ HK 5.2 ส่วนตัวเนี้ยมันลำโพงแค่ 4 ดอก มันจะมีเบสก็ออกเบสบวกกลางนั่นแหละ แล้วก็มีแหลมอีก 2 ดอกแค่นั้น ตัวนี้ ก็ ถ้าเทียบกัน ผมว่าถ้าฟังในบ้านแล้วเปิดเบาๆ ตัวนี้ดังดีกว่า เดี๋ยวให้เปิดเบาๆให้ฟังกันดูแล้วกัน แล้วจะให้ดูเทียบกัน แต่ว่าถ้าเปิดลั่นๆยังไง เปิดดังๆ งานปาร์ตี้งานกลางแจ้ง ตู้นี้สู้ JBL ไม่ได้เลยครับ สู้ไม่ได้เลย ผมลองมาแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ลองให้ดูนะ ขี้เกียจจะไปลองยก มันต้องยกไปลองนอกบ้านไง ร้อน เดี๋ยวผิวเสีย ถ้าเปิดเบาๆอ่ะ ตู้นี้ได้เปรียบกว่าครับ เนื่องจาก มันสามารถ control เสียงได้ไง ไม่ว่าจะปรับความถี่ของเบสได้ ปรับเลเวลของเบสได้ ได้อิสระเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยอิสระ แล้วก็สามารถปรับเสียงกลางเสียงแหลมได้ ทำให้เปิดเบาๆตู้นี้ดังดีกว่า ส่วนเปิดลั่นๆ ตู้นู้นก็ทำได้ดีกว่าเยอะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนอีกเพลงหนึ่งจะทดสอบให้ฟังน่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วกัน เพลงลูกทุ่งอีกเพลงหนึ่ง ขวัญใจคนขายแรงแล้วกันครับ ขวัญใจคนขายแรง ขวัญใจคนขายแรง เพลงนี้ก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามครับ ล้นหลามเลย กับเพลงของคุณราชันครับบทเพลงนี้ เปิดกันมา9 ปีแล้วครับ 9 ปีแล้ว ดูพลัง HK โอ้โห พลัง HK ครับ ต่อไปพลัง JBL พลัง JBL
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้
นู่นนู่นนู่น
แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่
กลับมา
ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ
เป็นไง
ความหวังแม้ใครสู้ทน
แหลมเยอะไป
แรงงานจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีรีวิวประมาณนี้แหละก็จะสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือถ้าอยากจะรั่นออกนอกบ้าน เปิดนอกบ้านเปิดดังๆให้ชาวบ้านเขาด่าก็ JBL ครับกินขาด แต่สำหรับจะเปิดฟังในบ้านเพราะๆดูหนังฟังลูกทุ่งเพราะๆตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็โอเคด้วยงบประมาณที่ถูกกว่าเยอะครับมันมีคนประกอบขายก็จะอยู่ประมาณ 4,000-5,000 นะชุดพวกเนี้ย ก็แล้วแต่แล้วกันครับแต่งาน DIY ยังไงราคามันก็ถูกกว่าอยู่แล้วงานแต่ว่างานแบรนด์มัน ผมมองว่ามันสามารถฟังได้ทุกแนวแล้วก็ ดังดีกว่าแต่ถ้าเทียบกันยังไงงาน JBL ก็ดังดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อวดกันก่อน <laughs> อวดกันก่อนครับของเพิ่งมาครับเน่ ของ เดี๋ยวไงน่าจะมีคลิปรีวิว กันแน่นอนครับกับงานแบรนด์2ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวจริงจังเลยไอตัวจิ๋ว Marshall Emberton นี่ตัวจิ๋วแล้วก็ตัวกลาง Marshall Q เบอร์2ครับ ก็เดี๋ยวไงค่อย มาดูแล้วกันเนาะว่า เสียงจะเป็นยังไงรอกันก่อนนะครับในคลิปหน้าของมาใหม่ๆเมื่อกี้นี่เองครับ Q เบอร์2ยังไม่แกะด้วยซ้ำยังไม่แกะครับเดี๋ยวเก่า โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ